ก็ทำเอาตะลึงกันทั้งถนนเลนขวากันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อจู่ๆนะคะ รถยนต์ก็ชนบิ๊กไบค์จนคนขี่ลอยขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางเลยล่ะค่ะ จนมองไม่ทันเลยว่าเขาปลิวขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางได้ยังไง โดยคลิปนี้นะคะ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ก็ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์สุดระทึกบนถนนวิภาวดีรังสิต ซึ่งเป็นจุดแถวหน้าสนามบินดอนเมือง มุ่งหน้ารังสิตค่ะเป็นเหตุการณ์ขณะรถบิ๊กไบค์นะคะ ถูกรถยนต์เบียดจนตัวกระเด็นขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางถนน โดยระบุข้อความด้วยค่ะว่า ทีแรกก็มองไม่ทัน ไม่คิดว่ากล้องรถตัวเองจะเห็นเหตุการณ์ พอกลับบ้านก็มาย้อนดูถึงรู้ว่าถ่ายไว้ได้ทั้งหมด จากที่เห็นนะคะ ก็คาดการณ์ว่ารถยนต์คันที่ชนก็คือ เอ็ม จี แซด เอส สีเงิน มองไม่เห็นป้ายทะเบียน อยากส่งคลิปนี้ให้พี่มอไซค์ครับ เผื่อจะช่วยอะไรได้บ้างแอบรู้สึกผิดที่ไม่ได้ลงไปขอเบอร์ไว้ตั้งแต่แรก โดยในคลิปนะคะ รถมอไซค์บิ๊กไบค์คันนี้ค่ะ ก็ขี่อยู่บนถนนในเลนกลาง ตามหลังรถยนต์คันหนึ่ง และจังหวะที่กำลังจะแซงนะคะ จู่ๆรถยนต์คันดังกล่าวค่ะ ก็เบี่ยงออกขวา คล้ายกับจะเปลี่ยนเลนกระทันหัน หรืออาจจะตั้งใจเบียดก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะ จนรถบิ๊กไบค์คว่ำ ส่วนคนขี่ค่ะ ก็กระเด็นขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางถนนที่มีต้นไม้ปลูกอยู่ค่ะ ส่วนรถคู่กรณีนะคะ หลังจากชนแล้วก็ขับรถหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ เคราะห์ดีนะคะ ที่คนขี่บิ๊กไบค์ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก ก่อนที่จะมีคนเข้าช่วยเหลือค่ะ หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็กลายเป็นไวรัลยอดวิวมากกว่า สองจุดสาม ล้านครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นมากมายนะคะ บางคนก็บอกว่าเขาเปลี่ยนเลนกระทันหันจึงมองไม่เห็นมอไซค์ ในขณะที่อีกคนนะคะ ก็ถามว่าเลนกลางมอไซค์วิ่งได้ด้วยเหรอซึ่งก็มีคนมาตอบว่าจุดนี้มอไซค์สามารถเข้าได้เพราะไม่มีเลนสำหรับมอไซค์แต่ข้ามไปแล้วก็จะมีทางสำหรับมอไซค์บางคนก็บอกว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวอยู่แซงขึ้นไปได้ยังไง ซึ่งเม้นนี้นะคะก็มีคนเข้ามาตอบยาวเหยียดเลยล่ะค่ะ พร้อมถามว่าดูยังไงว่าเขาเปิดไฟเลี้ยว บางคนก็บอกว่าตั้งใจเบียดชัดๆ เพราะจังหวะชนแล้วออกตัวรถอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งเจ้าของคลิปนะคะก็ได้มีการโพสต์ตามหาคนขี่บิ๊กไบค์ค่ะ เพื่อที่จะได้ส่งคลิปนี้ให้กับเขาเพื่อเป็นประโยชน์ แต่ถ้ามองตามกฎจราจรนะคะ รถบิ๊กไบค์ผิดค่ะที่ขี่เลนขวา แต่ถ้ามองเป็นข้อหาพยายามฆ่ารถยนต์ก็โดนหนักค่ะ และอะไหล่ของรถบิ๊กไบค์นะคะ ก็ไม่ใช่ราคาถูกๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าตั้งใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ